แบบฝึกหัด 4.4.2 นะคะ เป็นการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของลดราคาและขาดทุนนะคะ ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ร้านค้าขายเสื้อติดราคาขาย 300 บาท แต่ขายจริง 255 บาท ร้านขายเสื้อลดราคาให้กี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนที่เราจะมาทราบว่าลดให้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็จะต้องทราบก่อนว่าลดให้เป็นบาทเนี่ย ลดให้กี่บาทนะคะ เราก็เขียนเลยค่ะว่า ร้านขายเสื้อ ลดให้ ก็ราคาที่ติดลบกับราคาขายจริงนะคะ ลบแล้วก็จะเหลือ 45 บาทนะคะ ต่อมาเราก็จะมาหาแล้วว่าไอ้ 45 บาทเนี่ย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เขียนเลยค่ะว่าติดราคาเท่าไหร่คะ 300 บาทนะคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์ให้มานั่นเอง ลดราคาให้ 45 บาท ต่อมาถ้าติดราคา 1 บาทล่ะ ลดราคาให้ เป็นเศษส่วนก็คือเศษ 45 ส่วน 300 นะคะ หน่วยเป็นบาทค่ะ ต่อมาเราจะมาคิดกันแล้วค่ะว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ต้องให้ติดราคาเนี่ย 100 บาทนะคะ ติดราคา 100 บาท ลดราคาให้ ก็เอา 100 นะคะ คูณกับเศษ 45 ส่วน 300 ค่ะ ทีนี้เราก็ดูค่ะว่าเราจะตัดทอนคู่ไหนก่อนนะคะ เริ่มจากตัด 0 ก่อน จะตัดได้ 2 คู่นะคะ การตัด 0 ทีเดียว 2 คู่เนี่ยเปรียบเสมือนการนำแม่ 100 นะคะ มาตัดนั่นเอง คู่ที่ 1 ค่ะ อันนี้คู่ที่ 2 ค่ะ ตัวเศษก็จะเหลือ 1 คูณ 45 ค่ะ ตัวส่วนก็จะเหลือ 3 นะคะ พอตัวส่วนเป็น 3 เราก็ยังตัดทอนได้อีกนะคะ โดยใช้แม่ 3 ค่ะ ตัดคู่ 45 กับ 3 นะคะ 3 1 3 3 ตัด 45 ได้ 15 ครั้งค่ะ เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่า ถ้าติดราคา 100 บาทเนี่ย ลดราคาให้คิดเป็น 15 บาทนั่นเอง สรุปดังนั้นได้เลยค่ะ ดังนั้น ร้านขายเสื้อ ลดราคาให้ กี่เปอร์เซ็นต์ 15 นั่นเอง ที่เราหามาได้นะคะ 15% ต่อไปมาดูกันที่แบบฝึกหัดข้อที่ 2 นะคะ ร้านค้าติดราคา 2,500 บาท แต่ขายไปราคา 2,200 บาท ร้านค้าลดราคาให้ลูกค้าร้อยละเท่าใด อันนี้ โจทย์ขายอะไรก็ไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าติดเท่านี้ ติดไว้ 2,500 แต่ขายไป 2,200 บาท อันนี้ไม่ได้บอกด้วยนะว่าขายอะไรนะคะ ก็คือบอกแต่ราคาที่ติดกับราคาที่ขายไปนะคะ เราก็มาหาก่อนว่าลดราคาให้ลูกค้ากี่บาทนะคะ เขียนเลยค่ะว่า ร้านค้า ลดราคาให้ลูกค้า ก็ 2,500 นะคะ คือราคาที่ติดไว้ลบออกด้วยราคาที่เขาขายไปนะคะ ไปลบแล้วนะคะ ก็จะได้ว่าลดให้เนี่ย 300 บาท เดี๋ยวเราจะนำ 300 มาคิดเป็นร้อยละนะคะ เริ่มจากเขียนเลยว่าติดราคาก็ 2,500 บาท แล้วลดให้ 300 นะคะ ลดราคาให้ 300 บาท ต่อมาติดราคา 1 บาท ลดราคาให้ ก็เศษ 300 ส่วน 2,500 นะคะ หน่วยเป็นบาทค่ะ ต่อมาถ้าคิดเป็นร้อยละก็ต้องติดราคา 100 บาท ติดราคา 100 บาท ลดราคาให้ เราก็นำ 100 ค่ะ คูณกับเศษ 300 ส่วน 2,500 นะคะ เราก็มาตัดศูนย์ออกเป็นคู่ๆนะคะ เอาคู่ไหนก็ได้แต่จะเลือกคู่ 300 กับ 2,500 นะคะ ก็ตัดได้ 2 คู่ อันนี้คู่ที่ 1 ค่ะ อันนี้ก็คือคู่ที่ 2 นะคะ ต่อมาเราจะตัดทอน 100 กับ 25 ค่ะ คู่ของ 100 กับ 25 โดยใช้แม่ 25 ในการตัดค่ะ 25 1 25 25 4 100 ค่ะ ตัวเศษก็จะเหลือ 4 คูณ 3 ค่ะ ได้ 12 ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าติดราคา 100 บาทเนี่ย ก็จะลดให้ลูกค้านะคะ 12 บาทนั่นเอง เราก็มาสรุปดังนั้นเลยค่ะ ดังนั้น ร้านค้า ลดราคา ให้ลูกค้า ร้อยละ 12ต่อมาจะเป็นในแบบฝึกหัดข้อที่ 3 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขาดทุนนะคะ สมพรซื้อนาฬิการาคา 1,284 บาท ขายต่อให้เพื่อนราคา 1,200 บาท สมพรขายขาดทุนร้อยละเท่าใด อันนี้ เหมือนโจทย์จะผิดนะคะ เหมือนโจทย์จะผิด เพราะฉะนั้น ใครที่มีชีตนี้อยู่นะคะ ก็ขอให้แก้โจทย์ด้วยนะคะ แก้โจทย์จาก 1,284 ค่ะ ให้เปลี่ยนตัวเลขนะคะ เปลี่ยนเป็น 1,500 นะคะ เดี๋ยวเอาปากกาสีแดง ตรงนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ราคานี้แล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนค่ะ เราจะไม่เอา ให้เป็น 1,500 นะคะ ให้เป็น 1,500 นะคะ เนื่องจาก อันนี้ก็คือ ลืมแก้นะคะ จริงๆต้องเป็นอันนี้ ต้องเป็นเลข 1,500 ค่ะ ไม่ใช่ 1,284 นะคะ โอเค เราก็มาหากันว่าขายขาดทุนเนี่ยไปเท่าไหร่นะคะ สมพร ขายขาดทุน ก็ 1,500 ลบออกด้วย 1,200 ค่ะ ลบแล้วเหลือ 300 บาทค่ะ ทีนี้เราก็จะนำ 300 เนี่ยไปคิดเป็นร้อยละแล้วนะคะ ก็เขียนเลยทุน 1,500 ค่ะ 1,500 บาท ขายขาดทุน ขายขาดทุนไป 300 บาทนะคะ ต่อมาถ้าเป็นทุน 1 บาทล่ะ ทุน 1 บาท ขายขาดทุนไป ก็เศษ 300 ส่วนด้วย 1,500 บาทนะคะ ต่อมาเทียบกับทุน 100 บาทบ้าง เพราะว่าเราจะหาร้อยละนะคะ ทุน 100 บาท ขายขาดทุนไป ก็นำ100คูณด้วยเศษ300ส่วนด้วย 1,500 นะคะ ทีนี้เราก็มาตัดทอนนะคะ อันนี้เราจะไม่ตัดศูนย์นะ เราจะใช้วิธี เอา300กับ 1,500 เนี่ย อันนี้ก็คือตัด ใช้300ในการตัดทอนเลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะตัดศูนย์เป็นคู่ๆก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะตัดทีเดียวนะคะ เราใช้300ในการตัด 300 1 300 ค่ะ 300 ตัด 300 ตัดกับ 1,500 ได้ 5 ครั้งนะคะ เราก็จะยังเหลือ ตัวเศษก็คือ100 ตัวส่วนก็คือเหลือ5ค่ะ ก็ตัดอีกนะคะ โดยใช้แม่5ในการตัด 5 ตัด 5 ได้ 1 ครั้งค่ะ 5 ตัด 100 ได้ 20 ครั้ง ก็แสดงว่าถ้าทุน100 บาทเนี่ย ก็จะขายขาดทุนไป 20 บาทนะคะ ก็มาสรุปดังนั้นค่ะ ดังนั้น สมพร ขาย ขาดทุน ร้อยละ 20 นะคะ ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ นี่ก็ยังเป็นในส่วนของขาดทุนอยู่เหมือนเดิมนะคะ นิชาซื้อลูกวอลเลย์บอลราคา 650 บาท ขายไป 429 บาท นิชาขายลูกวอลเลย์บอลขาดทุนกี่บาท วิธีทำก็มาหาก่อนว่า ขายขาดทุนเนี่ย ขายไปขาดทุนไปกี่บาทนะคะ ขาย ลูก วอลเลย์บอล ขาดทุนไป ก็ 650 ค่ะ ก็คือราคาที่ซื้อมานะคะ ลบออกด้วยราคาที่ขายไป ลบแล้วได้ 221 ค่ะ ทีนี้ก็มาหากันว่าไอ้221 บาทเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดยังไงนะคะ ก็เขียนเลยทุน 650 บาท ขายขาดทุน ไป 221 บาทนะคะ แล้วก็ต้องเทียบกับทุน 1 บาท ขายขาดทุนไป เศษ221ส่วน650บาท ต่อมาถ้าจะหาร้อยละก็ต้องเทียบกับทุน100นะคะ ทุน100บาท ขายขาดทุนไป ก็นำ100คูณกับเศษ221ส่วน650ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูในการตัดทอนก่อนนะคะ ตัดศูนย์ได้1คู่ค่ะ ก็คือ100คู่ของ100ค่ะ กับ650แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตัดคู่10กับ65ค่ะ ตัดคู่10กับ65นะคะ โดยใช้แม่5ค่ะ5 2 10ค่ะ5อะไรให้ได้65ก็คือ53ค่ะ ต่อมาเรายังตัดทอนต่อได้อีกนะคะ โดย ตัดคู่13กับ221ค่ะ โดยใช้แม่13ในการตัดค่ะ13ตัด13ได้1ครั้งค่ะ13ตัด221นะคะ ได้17ครั้งค่ะ ก็จะเหลือตัวเศษก็จะเหลือ2คูณกับ17ได้34ค่ะ ก็แสดงว่าถ้าทุน100บาทนี้ก็จะขายขาดทุนไป34บาทนั่นเอง สรุปดังนั้นค่ะ ดังนั้น นิชาขาย ลูก วอลเลย์บอล ขาดทุน 34% ก็จะเสร็จแล้วนะคะในส่วนของแบบฝึกหัด ที่เกี่ยวกับ การหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของลดราคาและขาดทุนนะคะ